ไม่เยอะไปแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ เขียว
มันเดินมาแล้วด้วย
ใช่ผมรู้ว่ามันเดินมาแล้ว
เขียว อ้าว
อ้าว
ฟ้า
โดด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Rainbow Friends ใน Roblox นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเพื่อนนะครับ นี่ก็คือแทนคุณ และนี่ก็คือตุลนะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ
สวัสดีครับผมหล่อมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ แอดมาได้นะครับวรวุฒิ
Going on a field trip
วรวุฒิหล่อสุดเลยครับ
โอเค chapter 1เอาค้าง มาแล้ว Game starting
ครับสวัสดีครับวรวุฒิหล่อสุดครับ
ไมดักหล่อสุดครับ
ไม่ไม่ไม่วรวุฒิหล่อสุดครับ
คูเลหล่อ วร
โ
เออ
วิทย์พ่อใคร
ลกแปลกครับ Odd World
วรวิทย์ไม่ใช่เหรอ
เออวรวิทย์เออวุฒิหรือวิทย์ก็ช่างมันเถอะ
วรวิทย์
วิทย์ไม่ใช่วุฒิ
โหแทน
แต่วิทย์เหรออ๋อ
แต่ว่าในนี้มันชื่อว่าคิงแทนนะเนี่ยมันเปิดดูเนี่ยชื่อคิงแทน
ใช่ไงใช่ไง
ชื่อคิงแทนโอ้ยแทนโดนแทนคุณโดน <laughs> แทนคุณโดนลาก
โดนอีกแล้ว ไม่ เออ
ระวังเจอบุรี
เออ
ไม่ผม
เวลคัม
ผม
ยินดีต้อนรับ
อย่างหนึ่งนะเขาขับรถมาให้มันคว่ำ
ฉันต้องการให้คุณช่วย สวัสดีบล็อก ตูม
ตุ้มตุ้ม
มันคือการ
บล็อกของฉันตกลง
บล็อกที่สุดยอดมากเลย
บล็อกของฉันนะ
ถ้ามันล้มมันน่าจะล้มอยู่แค่ที่เดียวแต่มันล้มแบบล้มหมดเลย
มันหาย สิ่งที่คุณต้องทำทั้งหมดก็คือหามันกลับมาโชคดีโอ้ยเมื่อกี้เห็นบล็อกมันโผล่อะ ไป
ไปเลยครับผมจะเป็นตัวบูเอง
กล่องมันเท่มากเลยดูสิ
ไป
ผมเท่กว่าผมเท่
เอาแทน แย่งกล่องสองกล่องเลย
แน่นอน
อ้าวเฮ้ยโดนแย่งกล่อง
แน่นอนแล้วมันก็จะโผล่มาตรงนี้ซึ่งเพื่อนไม่กลัวหรอก
ตอนนี้เราเก็บบล็อกได้แล้วไปต่อโอ้โห ห้องนี้
ตอนนี้เพื่อนได้บล็อกโคตรเยอะ ผมจะเล่นแบบไม่กลัวไอ้เอ๋ยนะครับ
ไอเอ๋อก็คือตัวน้ำเงินนะครับเนี่ย ไอเอ๋อยังไม่มา
อร่อยมากเลย
วิซูมอินหน่อย เสียงมันอยู่ปะ
ฟ้าฟ้าฟ้าวางเลยวางเลย
อืม
วางเลเลย นี่ไงอีกกล่องหนึ่ง
โอ้โหปุเลเอาปุเลมาลง YouTube
แค่แยก
ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องสงสัยนะครับอะไรคือปุเล อ้ายเสียงมา
แฟนเป็นเขาแฟน
คุมก่อนคุมก่อนคุมก่อน
แฟนตูนแฟนตูนไม่ใช่แฟนผม
ผมแฟนผมพี่
โอ้โห เสียงนั่นไงไอเอ๋อหวัดดีหวัดดีไอเอ๋อหวัดดีไอเอ๋อหวัดดีเอ๋อ
ถ้าไม่จะบอกให้นะลูกอมกาแฟอร่อยมาก
อ๋อ ไอที่มันมีนมกับกาแฟไปหรือว่าตุนกินกาแฟเฉย
โกปิโก้เนี่ย
ๆอ๋อเออเออใช่ใช่ใช่เพิ่งเคยกินอร่อยดีอร่อยดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ไง มีอีกสองเจออีกสอง ตอนนี้ใครมีอยู่ในมือเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมก็ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
มันมีอยู่ในมือหนึ่ง
มีอยู่หนึ่งเพื่อนมีอยู่สามอ่ะ1
ศูนย์เพื่อเอาไปวางแล้ว
บวก 3ก็เป็น4ก็เป็น19อันขาดอีก5นี่ไง ขาดอีก4ขาดอีก3
ตกใจ
ยังไม่มายังไม่มาทางสะดวก
แต่จริงๆเราไม่ต้องกลัวเออก็ได้นะเพราะตัวมันก็แค่
มันไม่น่ากลัวเท่าตัวเขียว
ตัวเขียวมันก็วิ่งใส่หมดแหละ
เอามันไม่อยู่ก็ไปแล้ว
ให้เวลาเปิดประตูระวังระวังหน่อย
ไปแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวมันจะโผล่มาไหมเนี่ย ปิดก่อนปิดก่อน
ไม่รู้อ่ะห้องนั้นไม่มีฟ้าสวยเท่าไหร่
ใครอยู่กับไอเอ๋อบ้าง
เออใช่ตรงนี้ท้องฟ้าเท่ว่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีนะไอเออไอเออ
มันขาดอีกหนึ่งอ่ะมันน่าจะอยู่ข้างใต้ตรงเนี้ย
ก็ได้ยินเสียงยังไม่รู้มันอยู่หรือเปล่า
สงสัยไอเออไปชงโอวัลติน
ได้ยินเหมือนกัน อ้าวสวัสดีแทน
โอเค
เสียงไอเอ๋อมันมาเสียงไอเอ๋อมาโอ้ยเราอยู่ด้วยกันเลยสี่
อยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่ต้องห่วงพี่จะวิ่งเข้าใส่มันเอง
เราอยู่ด้วยกันเลยสี่คนไอเอ๋อก็มานะ
เดี๋ยวพี่
ไอเอ๋อมาเสียงมันมา
เจอแล้วเอายัง
เจอยังอันไหนอ่ะก็มีอยู่ในมือ5ก็เป็น23เจออีกอันหนึ่งหรือยัง
21นี่เหรอ
เสียงมันมาเสียงมันมา เสียงมันหายไปแล้ว เปิดเลยดีไปเนี่ย
อร่อย
ไปแล้วไปแล้ว โอเคไป
เนี่ยอีกห้านะคะ
โอเคครบ เย่ ขอบคุณมาก
ทางที่พบทางที่พบอะเราต้องรอดให้ได้ทุกคนอะ
โหได้เงินอีก 50
เหมือนกันเลย
เพื่อนก็อัดคลิป
นี่ไงเขียวมาแล้ว
อยู่นะ
อ๋อเหรอ
ตุนก็อัดคลิปอยู่
เพราะฉะนั้นเราต้อง save ตุนกับ save พบ #save ตุน save พบ
ไอ้ตอนนั้นเพื่อนเล่นกับครูสองคนก็รอดเยอะอยู่นะ
รอดนานอยู่
ต้องตุนชื่ออะไรวะ
แต่ว่าวันนี้เราจะได้เล่นจนจบหรือเปล่าเนี่ย อาจจะต้องแบ่งเป็นหลาย
จบ
part หน่อย
จบเชื่อเพื่อนมันจบมันจบ
มันชั่วโมงนึงอะตอนนั้นที่เราเล่นนะพุ
เป็นชั่วโมงอ่ะแล้วคลิปเราอาจจะเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงนึงก็ตาย
โอเคระหว่างรอ เดินเล่น
ยังไม่ได้สร้าง
รู้
อะไรเหมือนกรีนตื่นแล้ว
ตกใจเสียงพี่ปิด
ฉันรู้ว่าเขาอยู่ในร้านนั้นนั้นไม่ต้องกังวล
อ้าวแทนอ่านไม่ทัน
เขาโง่เขายังไม่เห็นคน
เขาจะจับคุณได้ เขาจะจับคุณได้อย่างไรถ้าของเห็นคุณจับได้ดิ
เขาก็จับได้อ่ะแม้ว่าอยู่ในกล่องก็ยังจับได้อ่ะไอ้เขียวมันจะโผล่มาประตูนี้
เขามีมือน่ะ
ไอ้เขียว
มีมือมีตีนน่ะโอ้
มันจะโผล่มาประตูนี้
ไปเลยแทน
เพราะว่าแม่ผู้สร้างบูลลี่ไอ้เขียวอะ
ทำไม
ไอ้เขียวมีมือมีตีนจะจับไม่ได้ได้ไง
โอเคมันไม่มาเรือเขียวมันจะโผล่มาประตูนี้อะอึชอ๋อโอเค ทีนี้แล้วก็
ไอเออคุณเจอไอเขียวละ
มันอยู่ไหน
วันนี้ผมจะมาเต้นหน้าวันนี้ผมจะมาเต้นหน้าไอเอ๋อไอเขียวดีกว่า
ไหน
มาตรงนี้ดิไอเขียวมันฝ่ายสะโพกโยกย้ายอยู่อะ
อยู่ไหนอะตรงไหน
ไปแล้วมานี่ดิมันไม่ยอมเดินอ่ะมันเอ๋อ
มันอยู่ไหนอะ
ดูดิมันไม่ยอมเดินอ่ะตุน
ไม่เจอแล้วแทน
ถ้าเราได้ยินเสียงปาร์ตี้แสดงว่าเขียวมา
เราก็แค่วิ่ง
ไม่เจอไปแล้วแทน
นี่เสียงอะไรอะ เขียว
มันเดินไปแล้วแทน
ใช่ผมก็รู้ว่ามันเดินมาแล้ว
เขียว อ้าว
อ้าว
ฟ้า ทำไมฟ้าโดนอะโดนใครอะ
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็โดดมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
ตัวไหนเอ้ยหวัดดีใครเนี่ย
ฟ้ากำหมัด
ไอ ไอเอ๋อ
นี่ใครอะ ไม่นะเราได้เสี
ถ้าไม่
ยทรัพยากรคนไปแล้วนี่ไว้ดักตุนใช่ปะ
คุณสุดหล่อ
พูดเป็นทรัพยากรธรรมชาติเลยนะผม
ใช่ เนี่ยนักรำไทเก๊กในตำนาน
อ้าว เอ้ย ตุน โอ้เขียว มันจะเห็นเราหรือเปล่า เอ้ยถ้าเกิดว่าเจอทั้งเขียวทั้งเอ๋อก็คือแบบตายอย่างเดียวอะ โหเสียงไอเอ๋อก็มา เนี่ยมันน่าจะออกมาจากประตูนี้
เรารอดอยู่แล้วเราชิวๆ
โอ้โห
มันวิ่งไปฝั่งนู้นมันวิ่งไปฝั่งนู้น
เสียงปาร์ตี้ เขียว ตอนนี้ใครยังอยู่บ้างอะ อ๋อ
เกือบขอโทษขอโทษเมื่อกี้กำลังจะวิ่งเลยเกือบตายแล้วดีนะเขียวมันตาเซอร์
โอ้โห
เกือบตายแล้วผมเมื่อกี้กำลังวิ่งอยู่
ด่าผีด่าผี เว้ย
โอ้โหเออน้อย
ผมอยู่เขียนผมอยู่เขียน
เพิ่งมีหนึ่งอ่ะ
กูมันเดินมาเนี่ย
เนี่ยพอเจออีกอันหนึ่งแล้วเป็นสองโอ้โหเจอไอ้เขียว มันลำไส้เก๊กอยู่
โอเคจะเปลี่ยนเลยสองอัน
ไปแล้วเขียวมันไปแล้ว แต่จะเจอไอ้เอ๋อดิ
มันเจอปาร์ตี้เจอปาร์ตี้
มันไปไหนมันไปเที่ยวเหรอ
เออใช่ปาร์ตี้นี่
โอ้เสียงไอ้เอ๋อ
โอ้ เรามาดูปาร์ตี้ลำไทยเก๊กกัน
เสียงไอ้เอ๋อก็คือแบบ อ้าวแทนตาย โดนเขียวใช่ปะ
แน่นอน
โอ้โหแล้วเราเหลืออยู่สองคนแล้วมันจะ เอาชีวิตรอดยังไง
ไปรอด
เรากำลังเดินทางไปตอนนี้ตุนมีกี่อันอะ
ศูนย์มีเยอะมาก
เอาแล้วตอนที่แทนโดนจับอะแทนมีเท่าไหร่
เพื่อนมี ไม่มีเพื่อนเพิ่งวางเสร็จแล้วก็โดนจับเลย
อ๋อไอเอ๋อหรือไอเขียว
เปิดมาปุ๊บเจอเขียวนี่งงนะ
ไอเอ๋อ ไม่เอ๋อจับ
โอ้ถ้าเจอเขียวคือโดนคู่อะ โอ้ยแล้วก็คือเหลืออยู่กันสองคน โอเค
ขี้เมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรวิ่งผ่าน ปูใช่เลยสีน้ำเงินแบบนั้น อยู่ฝั่งโน้นเลยขี้อยู่ฝั่งโน้น
ไอเอ๋อ
ตามมา
ต้องเป็นแบบนั้นไอ้เขียวแน่นอนตัวเชื่อเพื่อน
ทำอะไรกันอยู่เลย
อ้าวหวัดดีป้อง
เล่นดอเอ้ยไม่ใช่เล่นดอเล่น Rainbow Friends อัดคลิปอยู่
โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่แล้วกันนะครับป้อง
บ๊ายบายบ๊ายบายครับเจอกันครับเทดีเทดีว้าวเทดี
ป้องมันจะมาแล้ว อ้าวตุน
นะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรา
แม่ดูข้าว
ก็
หาของเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อให้ได้เงินเพิ่มแค่นั้นแหละไม่มีอะไร แค่ได้เงินเพิ่ม
อร่อยมากเลยขี้
มันไม่มาอย่างนี้ก็สวยงาม
สักพักมันดักรออยู่
ขอเซ็ตตูดบูดพอ
นี่ไง โอเคไปเดี๋ยวไปเริ่มใหม่กันเลย เดี๋ยวขอวางอันนี้ก่อนเดี๋ยววางอันนี้ก่อนเดี๋ยววางอันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยววางอันนี้ก่อน
ไปกันเลยยังบอกกี้
โอเคไปออกกันเลย